สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว นักษัตรไหนได้ที่หนึ่งจัดอันดับดวงดีประจำปี 2565 ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงว่าคนเกิดปีนักษัตรปีไหนที่ดวงดี และปีไหนที่ดวงชงกันนะคะ เป็นการจัดอันดับคนดวงดีประจำปี 2565 นี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 12 เลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีมะเส็ง ชาวปีมะเส็งค่ะ ภาระทางการเงินรายล้อมนะคะ โชคดีที่ความสามารถของตัวคุณเอง จะนำพาเงินทองเข้าบ้านได้ทำให้ความสมดุลทางการเงินยังมีอยู่ แต่อาจเป็นแนวเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา ถ้าเป็นคนสู้ไม่ถอยก็ยิ่งโล่ง ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องกัดก้อนเกลือกินค่ะ มีเกณฑ์ได้ทำงานสำคัญมากขึ้นนะคะ แต่ความจุกจิกก็มากขึ้นตามไปด้วย คิดซะว่าเป็น challenge ที่จะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ ด้านดีๆ ดวงดีๆ เกี่ยวกับงานของคุณมีล้นเหลือ เพียงแต่ต้องเตือนเรื่องนี้เอาไว้หน่อย เพราะอานิสงส์ความเหนื่อยจากปีชงร่วมอาจจะทำให้ท้อถอยได้ง่ายๆนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 11 ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีวอกจะค่อนข้างผันผวนค่ะ แม้จะมีโอกาสได้กุมเงินก้อนใหญ่เอาไว้ในมือ แต่รายจ่ายเป็นเงาตามตัว ถ้าคุมเงินดีๆ ก็มีสิทธิ์ปลดแอกตัวเองจากภาระหนี้สิน ทั้งนี้ดวงของคุณเป็นดวงทำมากยิ่งได้มาก ฉะนั้นต้องลงมือทำให้เกิดผลด้วย อย่าวาดฝันเอาไว้อย่างเดียวนะคะ แม้ว่าปี 2565 นี้จะได้รับอิทธิพลจากปีชงตรง 100% แต่ดวงดาวแห่งความสำเร็จยังคอยช่วยอยู่ ทำให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ไม่คาดคิด บางคนอาจตัดสินใจลาออกจากงานหนูปั่นจักร แล้วไปได้งานดีที่โดนใจกว่าเดิมด้วยนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 10 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีขาล สามารถจัดการการเงินได้ดี มีเงินหมุนเวียนให้ใช้โดยไม่ต้องไปหยิบยืมคนอื่น พยายามเก็บเงินและจัดสรรค่าใช้จ่ายให้คุ้มค่าที่สุด อย่าลงทุนเกินตัว เนื่องด้วยได้รับอิทธิพลจากการเป็นปีชงร่วม ทำให้การลงทุนและการค้าขายอาจไม่ฟู่ฟ้าเท่าที่หวังเอาไว้นะคะ การงานค่อนข้างท้าทาย จะได้ใช้สติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ในปีนี้ เรียกได้ว่ามีอะไรดีก็ต้องเข็นออกมาขายให้หมดมีสิทธิ์จะได้ขยับปรับเปลี่ยนไปทำงานใหม่ หรือได้โยกย้ายสถานที่ทำงาน ชีวิตการทำงานจะถูกยกระดับแบบช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ต้องไม่ใจร้อนนะคะ มาถึงอันดับที่ 9 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีมะโรง ดวงการเงินไม่มีปัญหา มีเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อยู่เรื่อยๆ แต่ต้องระวังความโลภจะทำให้ใจเป็นทุกข์ นั่นก็คือการเงินอาจจะดีอยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยตลอดปี แต่พอคนอื่นมีโมเมนต์มีลาภลอยให้เห็น ก็อาจจะอยากมีอยากได้ขึ้นมาบ้างค่ะ การงานสิ่งไหนที่เคยคิดว่ายาก จะสามารถทำให้ประสบผลสำเร็จได้ในปีนี้ แต่ก็ต้องฟันฝ่าขวากหนามมากพอสมควร แม้กระนั้นชีวิตก็ไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปค่ะ ไม่มีสิ่งไหนยากเกิน skill ของคุณ แม้งานจะหนักจะเหนื่อยหน่อย แต่จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะคะ มาถึงอันดับที่ 8 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีชวด ของฟรีไม่มีในโลก ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะ ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลงทุนลงแรงก่อน ถึงจะได้มาซึ่งผลประโยชน์ แม้ว่าจะฟังแล้วเหงื่อตก แต่สบายใจได้ว่าจะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคทางการเงินได้ ด้วยจิตใจนักสู้ของตัวคุณเองค่ะ การงานถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย อันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี มีผู้ใหญ่พร้อมจะให้โอกาสหลายคนอาจนำโปรเจกต์เก่ามาปัดฝุ่นทำเป็นโปรเจกต์ใหม่ หรือได้กลับไปทำงาน pattern เดิมๆ รับประกันว่าเป๊ะปังแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 7 ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีกุล เงินเต็มกระเป๋า ตัวเลขในบัญชีเพิ่มพูน โชคลาภผลประโยชน์ผลตอบแทนจากการลงทุน รวมถึงรายรับจะเข้ามาไม่ยั้ง นอกจากนี้ยังมีดวงจากตัวเลขอีกทางอาจเป็นการเก็งกำไรค่าเงิน ถูกสลาก หรืออาจได้รับโบนัสจากการทำงานก็เป็นได้ค่ะ การงานอยู่ในเกณฑ์ดี มีความก้าวหน้าสุด special เกิดขึ้น การย้ายงานเป็นไปด้วยดี ยังไงก็ตามค่ะ ความที่ได้รับอิทธิพลจากปีชงร่วม อาจส่งผลให้ป่วยออดๆแอดๆง่ายขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นอย่าโหมงานหนักเกินควร บริหารเวลาให้ดี Work Life Balance ให้ลงตัวนะคะ มาถึงอันดับที่ 6 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีระกา หวังอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ทั้งเรื่องผลประโยชน์และรายได้ ส่วนใหญ่จะได้เงินทองมาจากหน้าที่การงานซะมาก ถ้าอยากลงทุนอะไรสักอย่าง แนะนำให้ลงทุนกับการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า อย่าหวังเสี่ยงโชคเกินเบอร์ ดวงรวยด้วยลำแข้งเด่นกว่าเท่าตัวค่ะ การงานดวงพุ่งแรง ไม่ว่าจะทำงานอยู่ในสายงานไหน ก็มีโอกาสที่จะรุ่ง พุ่งทะยานฟ้าค่ะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแบบนอนสต็อป เกินความคาดหมายไปมาก ทั้งนี้ความสำเร็จย่อมมาคู่กับความเหน็ดเหนื่อยเสมอ งานจะหนักหน่อยแต่สู้เถอะนะคะ ยังไงก็คุ้มค่ะ มาถึงอันดับที่ 5 แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีฉลู เงินทองคล่องมือค่ะ จะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทาง ทั้งจากงานประจำ งานเสริมและลาภลอย จะมีครอบครัวคอยช่วยเหลือ หรือมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานหยิบยื่นโอกาสในการทำงานให้ การเงินจึงได้รับอานิสงส์ผลพลอยได้จากหน้าที่การงานไปด้วยนะคะ การงานมีความสำเร็จเข้ามาให้ชื่นใจ มีโอกาสพบลูกค้ากลุ่มใหม่ ได้เลื่อนไปทำตำแหน่งงานที่ท้าทายกว่าเดิม หรือได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนซึ่งการหยิบจับสิ่งใหม่ๆนี้จะช่วยขยายรากฐานของความสำเร็จไปอีกขั้น และยังทำให้ได้รับ skill เพิ่มขึ้นอีกระดับด้วยนะคะ มาถึงอันดับที่ 4 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีมะแม่ ตัวเลขในบัญชีธนาคารพุ่งทะยาน มีโอกาสสมหวังเรื่องการเงินสูงมาก ดวงชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์หยิบจับเงินอยู่เรื่อยๆ มีโอกาสได้ของฟรีเข้ามาถ้าอยู่ใน status ชักหน้าไม่ถึงหลัง จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ ไม่มีวันตกอับแน่นอนค่ะ ทักษะในการสื่อสารจะทำให้ผลสำเร็จจากการทำงานงอกเงยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเลียแข้งเลียขาใครเขา แต่หมายความว่าการรู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง จะช่วยให้ happy กับหน้าที่การงานตลอดปี นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ได้งานดีที่ถูกใจอีกด้วยค่ะ มาถึงอันดับที่ 3 แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีจอ ให้เตรียมกระเป๋าสตางค์มงคลไว้ให้พร้อมเลยค่ะ เพราะว่าปี 65 นี้จะมีเงินทองไหลบ่าเข้ามาไม่ขาดสาย เงินจากการลงทุนการค้าขายโดดเด่น ทำอะไรก็เฮง แต่ต้องสงวนท่าทีของตัวเองเอาไว้หน่อย เนื่องด้วยดวงขัดแย้งกับคนอื่นด้วยเรื่องเงินเงินทองทองก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะคะ การงานปังตลอดปี มีเกณฑ์พบกับความก้าวหน้าไกลเกินฝัน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเตือนว่าพึงระวังปัญหาที่มาจากตัวเองให้มากๆ คืออาจจะมือขึ้นจนเผลอลำพองใจโดยไม่รู้ตัว เป็นเหตุให้เพื่อนร่วมงานก่อวอร์ดแอนตี้ได้ นอกจากเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีเถาะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง มีสิทธิ์รับทรัพย์แบบถล่มทลาย จะได้ผลประโยชน์หลายช่องทาง การลงทุนจะไปได้สวย การค้าขายจะไปได้ดี ทั้งยังมีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบไม่คาดไม่ถึงด้วยนะคะ บทจะได้จากจุดนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เอง อย่าเร่งรัดดวงชะตาค่ะ ดวงการงานปังมากค่ะ ไม่มีวี่แววความตุบปรากฏให้เห็น เป็นช่วงที่มีโอกาสประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ สปอตไลท์ส่องแสงมาที่คุณอย่างเต็มที่ค่ะ มีสิทธิ์สร้างชื่อสร้างผลงานให้โลกจารึก หัวหน้าถูกใจ แต่ต้องระวังล้มหมอนนอนเสื่อเพราะว่าบ้างานหนักมากนะคะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปีมะเมียค่ะ การเงินเดินสะพัดมีแนวโน้มรับทรัพย์และกอบโกยผลประโยชน์อย่างเต็มที่ ยิ่งวางแผนการเงินการลงทุนดีๆ ยิ่งมีสิทธิ์รวยวันรวยคืนสำหรับบางคนอาจมีดวงรวยชั่วข้ามคืนด้วยนะคะ แต่ต้องดูพื้นดวงด้านอื่นประกอบอีกทีค่ะ ยังไงก็ตามปีนี้การเงินดีแน่ๆนะคะ การงานพัฒนาชนิดก้าวกระโดด ความสำเร็จสาดส่องเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าลูกจ้าง ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในแบบที่พึงพอใจ บางคนได้ย้ายงาน หรือได้ไปไล่ล่าตามความฝัน อันจะนำมาซึ่งความสุขสำเร็จขนาดใหญ่ในชีวิตเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับดวงดีตามปีนักษัตรประจำปี 2565 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ